สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ เก้ากับสอง สามกับหก เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก สองศูนย์ สองสาม สองหก สองเก้า เก้าสองหก สามเก้าหก สามสองหก ศูนย์สามสาม จับคู่ก็เก้าสองสองเก้า สามหกหกสาม สองหกหกสอง หกเก้าเก้าหก ต่อไปเราเฉพาะกิจ ห้ากับแปด เจ็ดกับศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด เราเฉพาะกิจกับเรา วี ไอ พี มาเลขตัวเดียวกันเด้อ ห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ ห้าแปดสอง จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ศูนย์แปด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ